สวัสดีค่ะท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ความรักของธาตุไฟนะคะคลิปนี้จะเป็นการดูดวงในช่วงของเดือนตุลาคม ปี 2563 นี้นะคะเรามาเช็คกันก่อนเรามาดูกันก่อนนะคะว่าดวงของเราช่วงนั้นเป็นยังไงบ้างเราจะได้เตรียมตัวได้ทันนะคะเพราะสิ่งที่เข้ามากระทบเรานั้นเราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้แต่เราสามารถปรับตัวเข้ากับมันได้นะคะนะเรามาเริ่มที่หน้าไพ่นี้เลยนะเริ่มที่คนโสดก่อน คนโสดนี่ อย่ามัวแต่นั่งนั่งนอนนอนอยู่ที่บ้านนะคะบางท่านทำงานที่บ้านด้วยนะ ให้ออกมาข้างนอกบ้าง นะคะหาเรื่องช้อปปิ้งข้างนอกบ้างหาเรื่องกินข้างนอกบ้าง hang out กับเพื่อนๆบ้างนะคะเพราะในเดือนตุลาคมนี้ธาตุไฟนะคะมีเกณฑ์ได้พบเจอเนื้อคู่แล้วนะ ไพ่คู่มานะคะอาจจะเป็นลักษณะแบบลุ่มหลงเลย คุณไม่หลงเขาเขาก็หลงคุณนะคะเป็นการปิ๊งนะคะ สัญชาตญาณบอกเลยอะค่ะ รับรองได้เลยนะคะเป็นคู่ทุกข์คู่ยากแน่นอนไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรก็ตามจะไม่ทอดทิ้งกันจะอยู่คู่กันไปตลอด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม นะ คนโสดนะคะในเดือนตุลาคมนี้นะธาตุไฟธาตุไฟก็จะประกอบไปด้วยราศีเมษสิงห์ธนู นะคะนะ เอาคนที่ต่อไปก็เป็นคนที่ คบกันอยู่ยังเป็นแฟนกันอยู่ ให้ ระมัดระวังเรื่องการทะเลาะกันด้วยนะคะแต่มันไม่ถึงขั้นเลิกลากันหรอก นะมันเป็นธรรมดาลิ้นกับฟันธรรมดาเรื่องของการเที่ยวเตร่ทะเลถลายอะค่ะ นะคะการไปไหนเนี่ยไปไหน นะคะเอาแต่ความคิดของตัวเองไปใหญ่เที่ยวเตร่ นะเดินทางเที่ยวเตร่เนี่ยค่ะ เอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ไม่สนใจแฟนนะคะ นะแฟนเขาท้วงติงอะไรมาก็ไม่สนคำพูดเนี่ยตรงนี้จะทะเลาะกันตรงนี้ นะคะอย่างอื่นดีหมด ไม่ทิ้งกันหรอกนะคะเพราะว่าคนนี้เป็นคู่คุณละนะคนที่คบกันอยู่นะรับรองได้เลยค่ะว่าเป็นคู่ทุกข์คู่ยากอีกคู่หนึ่งเลย นะคะ เดอะซันขึ้นอย่างนี้ค่ะ มีเกณฑ์การแต่งงานในอนาคตด้วยนะตกล่องปองชิ้นนะคะ อันนี้มีพิธี นะคะมีพิธี แต่คนโสดต้องเอาตัวเองออกจากบ้านด้วยนะคะเนี่ยค่ะนั่งนั่งนอนนอนอยู่ที่บ้าน บางท่านทำงานที่บ้านด้วยนะ เอาอย่างนี้ละกันไปทำงานเสร็จกลับบ้านกลับหอไม่ต้องไปทำงานเสร็จแล้วก็แวะ เดินห้างแวะช้อปปิ้งไม่ซื้ออะไรก็เดินทอดน่องไปก็ได้ นะเอาอย่างนี้ก็ได้นะ แล้วค่อยกลับบ้านกลับหอพักอย่างนี้เอานะคะนะต่อไปคนที่มีคู่แล้วแต่งงานแล้วล่ะ นะเด็กๆที่บ้านก็ดื้อหน่อยซนหน่อย นะคะแต่ก็ไม่เป็นไรคุณควบคุมได้นะคะแต่เป็นเด็กฉลาดนะเด็กคนนี้นะ นะ เขาตอนโตขึ้นมาเขาจะ สามารถยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง นะคะนะ มันมีเรื่องให้ทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะเรื่องดื่มเรื่อง การเที่ยวกับเพื่อนเหมือนกันเหมือนกับคนที่ยังไม่ได้แต่งงานเหมือนกันเพราะนั้นต้องระมัดระวังด้วย นะคะทะเลาะกันแล้วก็มานั่งกุ้มอกกุ้มใจคิดมากอย่างนั้นอย่างนี้ตามภาษาคู่ทุกข์คู่ยาก ยังไงไม่ทิ้งกันนะคะเพราะนี่คือคู่ของคุณและมีเดอะซันขึ้นอย่างนี้แสดงว่าดีมากเป็นการส่งเสริมดวงที่ดีมากๆเลยค่ะเป็นการเกื้อกูลกันเป็นอย่างดีเลยนะคะ อนาคตข้างหน้าน่ะ อาจจะเป็นเศรษฐีด้วยนะ <laughs> นะคะคือบทสรุปตรงนี้บางคนเห็น5เหรียญอะไรมัน ซ้ำซ้ออะไรไม่ใช่นะคะในความหมายของความรักมันไม่ใช่อย่างนั้นค่ะในความหมายของความรักคือ ด้วยเหตุผลประการใดก็ตามคุณจะไม่ทอดทิ้งกันทั้งที่ขาเป๋เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะผู้หญิงคนนี้ทิ้งไหมไม่ทิ้งเห็นไหมคะ เนี่ยแหละค่ะ ความหมายของ5เหรียญในความรักคือไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามจะไม่มีการทอดทิ้งกันเป็นอันขาด ยังไงก็จะอยู่ดูแลกันจนแก่เฒ่า นะคะเพราะนั้น ชาวธาตุไฟทั้งหลายที่มีคู่อยู่แล้วในเดือนนี้นะให้รักษาเอาไว้นะคะคู่ของคุณนะคะประคับประคองชีวิตคู่ให้รอดเพราะนี่คือคู่ของคุณนะคะนี่ นะ รักกันใหม่ๆก็ธรรมดาก็ลุ่มก็หลงกันเป็นธรรมดานะ ตามหน้าไพ่นี้นะ บางทีมันก็หึงหวงกันแบบไม่มีเหตุผลก็มีอ่ะ นะคะหน้า ตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วนะคะสำหรับความรักของธาตุไฟก็ขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขในความรักอิ่มเอมในความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ